พ่อขาสวัสดีค่ะ แม่ขาสวัสดีค่ะ
จ้า
พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณพ่องามชมชื่น แม่แช่มชมชื่น คุณพ่อคุณแม่คำพันธุ์ ตุลากันค่ะ วันนี้มีแกงปลาใส่ปีนี่ค่ะ แกงปลาใส่ปีไข่เป็ดต้ม แล้วก็ส้มตำนี่ค่ะแซ่บๆเลยค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวกับคุณพ่อคุณแม่คำพันธุ์ ตุลากันค่ะข้าวแลงเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวเย็นกินข้าวเย็นค่ะนี่ค่ะ
แซ่บอยู่มื้อนี้มา
แม่แซ่บอยู่เป็นบ่พ่อเออ มาเด้อมากินข้าวพ่อเอิ้น FC กินข้าวแล้วค่ะ แม่ขาเรียก FC กินข้าวด้วยนะคะ มากินข้าวกับคุณพ่อคุณแม่คำพันธุ์นะคะ ส้มตำค่ะ ส้มตำแกงปลาใส่ปี แกงปลาใส่ปีค่ะพี่น้องนี่ค่ะ
มาโลด
ไทยเบิ้งใกล้ๆนี่ค่ะ
มาอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยใช่ไหมแม่อร่อยอร่อยหิวข้าวเนาะแม่เนาะหิวข้าวเด้อค่ะพี่น้องพ่อกับแม่คำพันธุ์หิวข้าวอร่อยหมดทุกอย่างเลยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะคำพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ ที่ทำงานต่างประเทศ ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่สุจริตทุกอาชีพนะคะ ก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันนะคะคำพันธ์ก็ขอบคุณหลายๆเลยค่ะขอให้ท่านประสบโชคดีมีชัยทำงานสำเร็จตามวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายทุกประการเลยค่ะสำหรับท่านที่เดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ประสบความปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ ตลอดไปเลยค่ะ แล้วก็สำหรับ FC ที่ทำช่อง YouTube ก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ทำช่องนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านเลยค่ะ มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อนี่ค่ะ มากินข้าวกับพ่อกับแม่คำพันธุ์นะคะนี่ค่ะ
ผมมากินนะ
มีส้มตำมีต้มไข่มีแกงปลาใส่ปีของพี่สาว เอามาให้พ่อให้แม่กินค่ะ นี่ค่ะ เป็นครอบครัวคำพันธุ์ร้อยรักสามัคคีค่ะ มีอะไรก็กินด้วยกัน
มาเด้อจ้า
มาเด้อแม่อิ่มแล้วติจ้า
อิ่มแล้วจ้ามามา
โอ้แม่สุดยอดเลยค่ะ คุณแม่สุดยอดเลยอารมณ์ดีเป็นพิเศษเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่คำพันธุ์หลังจากที่ได้ไปเที่ยวทุ่งนาสมกอ
ตำส้มขอ ส้มขอกับแกงปลา
สมกอกับแกงปลาพ่อเต็ม10ให้เท่าไหร่คะอาหารวันนี้ค่ะ
10
ให้10เพราะอะไรบ้างข้าวร้อนใช่ไหมพ่อ
แซ่บ
แกงแซ่บข้าวร้อนส้มตำอร่อย ไข่ต้มก็อร่อยใช่ไหมไข่ต้มก็อร่อยค่ะ
อร่อยทุกอย่างแล้ว
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ อร่อยพ่อบอกว่าอร่อยทุกอย่างเลยมา
แกงปลาใส่ปียังอร่อย
ปุ่นนะเว้ยอร่อยสุด
มามา
คุณพ่อคุณแม่คำพันธุ์เรียกกินข้าวด้วยค่ะ เด้อ FC มากินกับพ่อกับแม่คำพันธุ์ด้วยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ
ขอก็เยอะแยะพอ
ปุ่นนะเยอะแยะเลย
กินเหมือนหรอกสุ่มขอ
จ้ะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ แม่ขาสวัสดีค่ะ
จ้า
พ่อขาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ